ถ้าพี่ทิดคิดว่าข้าจะหุงข้าวหาปลาให้คนแปลกหน้าที่บุกรุกเข้ามาเกี้ยวพาราสีลูกเมียเขาที่ผัวไม่อยู่กินแล้วก็พี่ทิดเข้าใจผิดถนัด อ้าวทำไมล่ะ ไหนเขาว่าพวกนาน้ำลาดใจดีทั้งนั้น แต่ไม่ใช่สำหรับคนทั่วไป ไม่ใช่สำหรับคนที่จู่ๆเข้ามาในกระท่อมเขาโดยไม่มีใครเชื้อเชิญไม่มีใครรู้จักหัวนอนปลายตีน ข้าคิดว่าประเดี๋ยวกินข้าวแล้วพี่ทิดก็ไปเสียดีกว่าก่อนที่ใครเขาจะรู้ว่าพี่ทิดมาพักอยู่กับฉันที่นี่ ข้าคิดว่าทางที่ดีข้าควรไปเสียเดี๋ยวนี้จะดีกว่า ถ้อยคำต่อว่าและขับไล่อย่างไม่ไว้หน้าทำให้ชายหนุ่มที่เพิ่งจะยิ้มกริ่มหุบยิ้มลงอย่างขัดใจ เขาผุดลุกขึ้นแต่ยังไม่ทันที่จะได้ก้าวออกไป ร่างกายที่เจ็บปวดอยู่ก่อนก็พลันทำให้เขาต้องทรุดฮวบลงกับพื้น พี่ทิด วันดีอุทานขึ้นพร้อมกับวิ่งเข้ามาประคองชายที่เธอเคยคิดว่าเขาเป็นคนแปลกหน้าเอาไว้อย่างตกใจความรู้สึกบางอย่างทำให้เธอไม่นึกหวั่นกลัวเขาอีกต่อไป ถึงแม้เธอจะเห็นว่าข้างตัวเขามีปืนพาราเบลลัมเหน็บเอาไว้แต่บาดแผลสดใหม่ที่ยังคงมีเลือดไหลให้เห็นอยู่ข้างๆกันนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกหวาดหวั่นยิ่งกว่า อย่าไปกังวลกับมันดีกว่าแผลนั่นน่ะยังห่างหัวใจนักพี่ทิดหยุดพูดเถอะพี่พูดทีไรเลือดไหลออกมาทีนั้น ทำไมไม่บอกข้าเสียแต่แรกว่าถูกยิงแผลฉกรรจ์ขนาดนี้ มันจะทำให้ข้าเป็นคนดีพอที่จะทำให้เอ็งยอมให้ข้าพักอาศัยต่อไปงั้นหรือทั้งๆที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายตีนไม่รู้จักกระทั่งว่าข้าชื่ออะไร นิ่งๆเถอะ ข้อนั้นน่ะบอกข้าทีหลังก็ได้ ถึงอย่างไรก็คงไม่ร้ายไปกว่าไอ้แดงตาไฟไปได้หรอก ใครกันไอ้แดงตาไฟ วันดีเลิกคิ้วขึ้นมองชายหนุ่มตรงหน้าอย่างรู้สึกประหลาดใจ พี่ทิดไม่รู้จักไอ้แดงตาไฟงั้นหรือ งั้นแสดงว่าพี่ทิดไม่ใช่คนเมืองนี้ ไม่มีใครในเมืองเราไม่รู้จักไอ้แดงตาไฟ ข้าได้ยินชื่อเขาตั้งแต่ขึ้นมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ใครๆเขาก็รู้ใครๆเขาก็กลัวทั้งนั้น แม้แต่เด็กร้องไห้พอเอ่ยชื่อไอ้แดงตาไฟเท่านั้นแหละหยุดร้องทันที อย่างนั้น อภินิหารไอ้แดงตาไฟที่เอ็งเล่าก็คงมีดีแค่เอาไว้หลอกเด็กให้หยุดร้องไห้เพียงเท่านั้น ไม่ใช่ ในบรรดาโจรผู้ร้ายด้วยกันในเมืองนี้ไม่มีใครดุร้ายเท่าไอ้แดงตาไฟ ไม่มีใครน่าเกลียดน่ากลัวเท่าไอ้แดงตาไฟ เขาปล้นสะดมที่ไหนฆ่าคนตายเป็นเบืออย่างหาความปราณีไม่ได้ ไม่ว่าคนแก่ผู้หญิงหรือลูกเด็กเล็กแดง ไอ้แดงตาไฟไม่ละเว้นทั้งนั้น ชายหนุ่มหัวเราะร่วนขึ้นอย่างขบขัน แต่เสียงเอ่ยค้านที่เอ่ยขัดขึ้นอย่างจริงจังทำให้เขาต้องยันตัวเองให้ลุกขึ้นอย่างทุลักทุเล ถ้าข้าเป็นจันทาของเองข้าจะไม่ปล่อยเมียอย่างเองไว้ให้อยู่กับไอ้แดงตาไฟแต่เพียงลำพังอย่างนี้เลย ชายหนุ่มเอ่ยบอกกับวันดีออกไปด้วยน้ำเสียงนุ่มละมุน เมื่อเห็นวันดีรีบเอื้อมไปหยิบหมอนมาหนุนหลังให้กับเขา ก่อนจะผละไปนงข้าวที่หน้าเตาอย่างตั้งใจ จันทาเขารู้ว่าข้ารักษาตัวของข้าได้ นอกจากนั้นเราไม่มีอะไรเลยที่ไอ้แดงตาไฟจะสนใจปล้นสะดม เอ็งรู้ได้อย่างไรว่าไอ้แดงตาไฟสนใจหรือไม่สนใจอะไรในการปล้น สิ่งที่โจรผู้ร้ายทั่วไปต้องการจะมีอะไรเสียอีก นอกจากเงิน ทองแล้วก็วัวควาย แต่พี่ทิดเลิกพูดเสียดีกว่า ประเดี๋ยวเลือดที่แผลก็ไหลออกมาอีกหรอก วันดีเอ่ยตัดบทก่อนจะยกหม้อข้าวลงเช็ดน้ำ และต่อมาอีกไม่นาน อาหารตามมีตามเกิดของคนบ้านนา ก็ถูกยกออกมาวางตรงหน้าของคนที่กำลังบาดเจ็บ นี่เองจะเกณฑ์ให้ข้าเป็นคนเจ็บหนัก จนช่วยตัวเองไม่ได้เชียวหรือ ชายหนุ่มเอ่ยแซววันดีขึ้น เมื่อเห็นเธอตักข้าวและกับในจานยื่นมาเกือบถึงปากของเขา อ้าปากขึ้นเถอะ ขืนให้พี่ทิดลุกขึ้นนั่งตัวตรง มีหวังเลือดไหลไม่หยุดแน่ ไม่พูดเปล่า วันดีจัดแจงป้อนข้าวเข้าไปในปากชายหนุ่ม และเขาก็ยินดีที่จะทำตามอย่างว่าง่าย แต่เพียงเขากินข้าวเข้าไปได้ไม่กี่คำ เขาก็ต้องโบกมือห้ามปรามขึ้น สงสัยข้าจะหิวเกินไปจนกินไม่ลง นี่เอ็งรู้ไหมว่าตั้งแต่เมื่อวาน นี่เป็นอาหารมื้อแรกของข้า แล้วก็ตั้งแต่เกิดมานอกจากแม่แล้วยังไม่มีใครทำกับข้าอย่างนี้ น้ำเสียงเอ่ยบอกที่เต็มไปด้วยความจริงใจ บวกกับรอยยิ้มละไมทำให้ใบหน้าเกรียมแดด บอกวัยชายกลางคนให้ดูอ่อนลง จนคล้ายเด็กหนุ่มวัยรุ่น วันดีประคองศีรษะเขาขึ้นมาดื่มน้ำก่อนจะไปเก็บข้าวของเข้าที่ ทุกอากัปกิริยาของวันดีล้วนอยู่ในสายตาของชายหนุ่ม จนเมื่อวันดีกลับมานั่งลงข้างๆเขา เขาจึงเอ่ยถามขึ้น เอ็งยังไม่ได้กินข้าว ยังไม่ถึงเวลา ข้าอาบน้ำแล้วถึงจะกินข้าวทุกวัน ว่าแต่อาการของพี่ทิดเป็นอย่างไรบ้าง ไอ้แผลขี้ติ๋วนี่นะหรือ วันดีพยักหน้ารับพร้อมกับตอบว่า ที่เธอหมายถึงนั่นคือแผลขี้ประติ๋วที่เขาว่า ยังเจ็บนิดๆ อย่าวิตกไปหน่อยเลย ลูกปืนไม่ได้ฝังในแล้วก็ไม่ได้เข้าที่สำคัญ อีกไม่กี่วันก็หาย พี่ทิดคงมาจากเมืองไกลไม่มีอะไรติดตัวนอกจากแผลนั่นกับปืนกระบอกนี้ วันดีเอ่ยพร้อมกับหยิบปืนพาราเบลลัมที่วางอยู่บนพื้นข้างๆนั้นขึ้นมาเดาะเล่น เอ็งกำลังจะบอกว่าข้าไม่ใช่คนดีเป็นนักเลงเป็นโจรผู้ร้ายหรือไอ้แดงตาไฟ อย่าไปเอ่ยถึงโจรร้ายใจอำมหิตผู้นั้นเลยข้ากำลังสงสัยต่างหากว่าพี่ทิดไปทำอะไรมาถึงได้ถูกยิง ลงคนเรายิงกันมันจะมีอะไรนอกจากเกิดวิวาทความอาฆาตแก้แค้นหรือไม่ก็ปล้นสะดมเขาจนถูกเจ้าทรัพย์ยิง แล้วพี่ทิดอยู่ในประเภทไหน วันดีเอ่ยถามอย่างรู้สึกได้ว่าเสียงของเธอดังแว่วมาแต่ไกลอย่างคนกึ่งขลาดกึ่งกลัว ทุกประเภทแหละข้าหมายความว่าแล้วแต่เหตุการณ์ ถึงคราวจำเป็นไม่ว่าอย่างแรกหรืออย่างหลังคนเราก็ต้องเอาทั้งนั้น ชายหนุ่มรีบพยายามอธิบายขยายความเมื่อรู้สึกได้ว่าน้ำเสียงห้วนและดุดันที่เขาเอ่ยออกไปในตอนแรกทำให้หญิงสาวที่อยู่ข้างๆต้องหันมามองเขาอย่างตกใจ แต่ดูหน้าตาพี่ทิดไม่ให้เลยนี่ ไม่ให้อะไร ก็หน้าตาพี่ทิดไม่ได้บอกว่าจะเป็นคนร้ายใจเหี้ยมอย่างคนประเภทนั้น พี่ทิดดูจะเป็นคนใจบุญสุนทานเมตตาปราณีและอบอ้อมอารีแก่คนทั่วไปสำหรับข้าข้าคิดว่าพี่ทิดจะฆ่ามดไม่ลงเสียด้วยซ้ำเว้นไว้แต่ปืนกระบอกนี้ วันดีหยิบปืนในมือขึ้นมาพิจารณาดูพลางถอนหายใจ ปืนกระบอกนั้นทำให้เอ็งคิดถึงอะไรเหรอ มันทำให้ข้าคิดว่าคนอย่างพี่ทิดไม่ควรจะมีมันติดตัวเพราะอาจทำให้ใครๆเขาเข้าใจพี่ทิดผิด อ้อเอ็งนี่รู้จักอ่านลักษณะคนและความคิดจิตใจของเขาด้วย ระวัง บางทีสิ่งที่เอ็งคิดมันจะผิด เพราะอย่างที่ข้าบอกลงคนเรายิงกันมันจะมีอะไรนอกจากวิวาทกับปล้นสะดม และข้าก็ไม่เคยละเว้นทั้งนั้นเมื่อวานนี้เราผิดใจกันมันถึงได้เกิดเรื่อง เรา วันดีหันไปเอ่ยถามชายหนุ่มอย่างสนใจ ใช่เรา เพื่อนของข้ากับข้าต่อล้อกันไปต่อเถียงกันมาคนละคำสองคำในที่สุดก็ได้เรื่องเขายิงข้าเจ็บข้ายิงเขาตายจึงต้องหนีเขามา จากไหน วันดีเอ่ยถามขึ้น ขานุ วันดีมองหน้าชายหนุ่มด้านหลังแสงใต้ที่สว่างวอมแวมก่อนจะเอ่ยขึ้น มันเป็นระยะทางไกลโขทีเดียวแน่ละไกลพอใช้แต่ข้าเคยเดินทางไกลยิ่งกว่านั้นและในเวลาที่ได้รับบาดเจ็บยิ่งกว่านี้ พี่ทิดหมายความว่าเดินจริงๆไม่ได้ขี่ม้าไม่ได้นั่งเรืออย่างนั้นหรือ เดินจริงๆ ชายหนุ่มพยักหน้าตอบพลางถอนหายใจ เพราะอะไร เพราะข้ายังไม่อยากตายทุกคนเป็นพรรคพวกเขาทั้งนั้น ทุกคนล้วนตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับข้าถึงเหตุการณ์จะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคนทั้งบ้านว่าเป็นการต่อสู้กันเพราะข้าถูกยิงก่อนที่ข้ายิงต่อไปเป็นการป้องกันตัวแต่ก็ไม่มีใครยอมเป็นพยานให้ข้า ทั้งขานุเป็นแต่คนใจดำหาความเป็นธรรมไม่ได้ขนาดนั้นเชียวหรือ เปล่าคนขานุที่ดีมีถมไป แต่เมื่อต้องเลือกระหว่างเขาและข้าใครเขาจะเห็นใจข้า ชายหนุ่มพูดไปก็พลางถอนหายใจออกมาอีก เพราะอะไร จะเพราะอะไร ก็เพราะไม่มีใครเขาชอบหน้าข้าน่ะสิ ชายหนุ่มเอ่ยตอบออกไปก่อนจะยกกำปั้นวางทุบลงบนฝ่ามือข้างซ้ายอย่างรู้สึกเจ็บใจอย่างที่สุด คนลักษณะอย่างพี่ทิดไม่น่าจะเป็นที่เกลียดชัง แล้วเพราะอะไรกันผู้คนเขาถึงไม่ชอบหน้าพี่ทิด วันดียังคงเอ่ยพึมพำออกไปอย่างครุ่นคิด กระทั่งเธอเห็นชายหนุ่มประสานมือทั้งสองรองที่ศีรษะ แล้วหันมองฝ่าความมืดออกไปทางหน้าต่างโดยไม่ตอบอะไรเธอจึงลุกขึ้นยืนพร้อมกับสอดปืนกระบอกนั้นเอาไว้ที่เอว นั่นเองจะไปไหน เสียงชายหนุ่มเอ่ยถามวันดีด้วยความหวาดระแวง อาบน้ำที่หนอง วันดีเอ่ยตอบโดยไม่หันมามองหน้า พร้อมทั้งปืนของข้างั้นเหรอ ปลายเท้าที่กำลังก้าวย่างออกไปหยุดชะงัก วันดีเอี้ยวศีรษะมองข้ามไหล่มองไปที่ชายหนุ่มแล้วก็หัวเราะขึ้น อย่าวิตกไปหน่อยเลยคนนาน้ำลาดไม่เหมือนพวกขานุหรอก นอกจากนั้นถ้าข้าปรารถนาจะเล่นตลกกับพี่ทิดก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยปืนขี้ประติ๋วนี้ ทันทีที่วันดีพูดจบเสียงหัวเราะของชายหนุ่มก็ดังก้องขึ้นอย่างรู้สึกขบขัน ถ้าเอ็งรู้ว่าปืนขี้ประติ๋วนั่น มันช่วยชีวิตข้าไว้ไม่รู้กี่หนต่อกี่หน เอ็งก็คงไม่พูดหมิ่นมันเช่นนั้น งั้นข้าก็คิดถูกที่จะเก็บมันไว้กับตัวชั่วคราวตลอดเวลาที่พี่ทิดอยู่ที่นี่ วันดีเอ่ยบอกก่อนจะหันหลังเดินลับออกไปจากช่องประตู ส่วนทางด้านชายแปลกหน้าที่บัดนี้ได้กลายเป็นแขกของเจ้าของกระท่อมน้อยปลายนาก็ได้แต่อยู่เงียบๆและนิ่งฟังเสียงจิ้งหรีดเรไร ที่กำลังดังประสานกับเสียงฮัมเพลงพื้นบ้านที่ดังแว่วมาจากหญิงสาวที่กำลังอาบน้ำอยู่ในหนองน้ำปลายคันนาหลังกระท่อม เพราะความอิดโรยที่ได้รับมาตลอดคืนตลอดวันทำให้หนังตาชายหนุ่มเริ่มหนัก จนในที่สุดดวงตาคู่นั้นก็พลันค่อยๆหลีและหลับลง แต่ถึงกระนั้นความระแวดระวังก็ยังทำให้เขารับรู้ได้ถึงความเคลื่อนไหว ทันทีที่วันดีกลับเข้ามาในกระท่อม หูของเขาก็ได้ยินเสียงหล่อนเป่าไฟในเตาให้ลุกสว่าง ก่อนจะได้กลิ่นสาบของผ้าห่มคลี่ออกมาคลุมให้ นี่ของจันทาเหมือนกันเหรอ ชายหนุ่มเอ่ยถามออกไป ทั้งๆที่ไม่ได้ลืมตาขึ้นมามอง ของข้าเอง อย่าพูดมาก หลับไปเถอะ ไม่รู้ว่าด้วยความเหนื่อยล้า จึงทำให้เขาได้ยินเสียงวันดีที่ทั้งห้วนและดุเป็นเหมือนดั่งน้ำเสียงที่พี่เลี้ยงสั่งเด็ก หรือเสียงมารดาที่ดุลูกแว่วมาแต่ไกล จนทำให้เขารู้สึกวางใจ จนเผลอหลับไหลและจมลึกลงไปสู่ห้วงนิทรา